วันนี้มีปาร์ตี้ปิ้งย่างกับเพื่อนๆอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนหนึ่งอาทิตย์มี 7 วันฉันกินปิ้งย่างไปแล้ว 8 วัน เตรียมของเตรียมผักเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวช่วยดีๆของฉัน กระทะย่างบาร์บีคิวฮีทบูสเตอร์ 32 เซนติเมตรเป็นของซีเกิล
ย่างไม่สะดุดกินไม่หยุดแบบ non-stop
ใส่น้ำซุปลงไปเลยนะคะทุกคน
เติมผักแค่นิดหน่อยก็พอ เพราะว่าทางนี้เน้นเนื้อนะคะ วางหมูลงไปได้เลยไม่ต้องใช้มันถูก่อน เพราะกระทะเคลือบด้วยสารเคลือบเซรามิกฟิวชั่น แถมไม่ต้องกังวลว่าเวลาไม่มีเนื้อสัตว์อยู่บนกระทะแล้วกระทะจะไหม้เพราะทนความร้อนได้ถึง 450 องศาเซลเซียส
ใช้ที่คีบสเตนเลสคีบได้เลยปลอดภัยมีมอก
ย่างได้เพลินๆสบายใจหายห่วงไปเลย
ย่างเสร็จแล้วแบบนี้นะคะฉ่ำๆก็จิ้มน้ำจิ้มไปเลย
จะกินเป็นน้ำจิ้มแบบนี้
หรือจะกินเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะก็ฟินเหมือนกันย่างเร็วร้อนไวสุกทันใจไม่ต้องแย่งกันกินอีกต่อไปแล้วล่ะใช้เวลาย่างก็ไม่นานอาหารก็สุก
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ฉันชอบเลยก็นี่เลยล่ะค่ะ ช่องใส่น้ำซุปเขาใหญ่มากกว้างจริงๆเลยนะคะ ใช้ช้อนตักได้เลย แล้วทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เปลี่ยนถาดย่างได้ย่างต่อเนื่องไม่เสียอารมณ์เวลาได้กินปิ้งย่างได้กินเพลินๆกับเพื่อนๆแบบนี้มีความสุขที่สุดเลยล่ะค่ะ
กระทะย่างบาร์บีคิวฮีทบูสเตอร์ 32 เซนติเมตรย่างไม่สะดุดกินไม่หยุดแบบ non-stop
สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าได้เลยนะคะ